วันนี้นะครับคุณครูเรามาดูการใช้งานของ PhET Colorado กับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของเศษส่วนนั่นเอง เนื้อหาของเรื่องเศษส่วนนั้นจะมีทั้งหมด 3 เรื่องที่สามารถนำไปพัฒนาผู้เรียน การยกตัวอย่างจะช่วยให้นักเรียนเห็นภาพของเศษส่วนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผ่านเกมการศึกษา อีกทั้งยังสามารถวัดระดับความเข้าใจของผู้เรียนได้อีกด้วย ในเรื่องของเศษส่วน ที่ได้ยกตัวอย่างในรูปแบบของเกม ยังตรงกับตัวชี้วัดในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องของการเขียนและอ่านเศษส่วนจำนวนคละและทศนิยมไม่เกิน 2 ตำแหน่ง คุณครูสามารถบอกได้ถึงเรื่องเปรียบเทียบ และเรียงลำดับเศษส่วน และทศนิยมไม่เกิน 2 ตำแหน่ง และไม่เกิน 3 ตำแหน่ง เขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม และเขียนทศนิยมซ้ำในรูปเศษส่วน ในส่วนของการเรียน อันดับแรก เราจะวางคำตอบให้ตรงกับโจทย์ด้านขวามือ โดยนำภาพด้านล่าง ลากมาวางที่วงกลมสีขาว และเมื่อได้คำตอบ ให้ลากไปวางตอบ ตรงหน้าโจทย์ เมื่อแสดงคำตอบครบแล้ว ก็จะผ่านไปยังระดับถัดไป โจทย์แต่ละระดับจะมีความยากขึ้นเรื่อยๆ หากจะวัดความเข้าใจของผู้เรียน ให้คุณครูสังเกตผ่านระดับ ที่จะมีดาวอยู่ด้านล่าง เมื่อผ่านไปในแต่ละระดับ นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายวิชาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อีกด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ